สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยามขอเสนอ กรรมทันตาของคนสร้างกรรม โดยปารณีคชพร กรรมไม่ว่าทำน้อยทำมากยังไงก็ต้องได้รับผลของการกระทำอยู่ดี ไม่สร้างกรรมก็ไม่ต้องรับกรรม วันนี้ขอนำเสนอในเรื่อง ถูกยิงตาทะลุ กรรมตามทันไม้เสียบตาหมา เรื่องราวอันพิสดารทางจิตใจของไอ้สอน นักเลงหัวไม้กับพรรคพวก ที่มีถิ่นกำเนิดอาศัยอยู่ที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ซึ่งในแต่ละวัน ถ้าไม่ไปหาเรื่องชกต่อยกับนักเลงคนละหมู่บ้าน พวกมันก็มักจะตั้งวงกินเหล้าส่งเสียงดังกันแทบทุกวันจนชาวบ้านเอือมระอา แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับพวกมัน การตีรันฟันแทงถือเป็นเรื่องปกติสำหรับไอ้สอน สงสารแต่มารดาที่ห่วงใยว่าสักวันมันอาจจะพลาดท่าจากคู่อริ แม่ฉันไปบ้านงานแถวเขาสมิงหน่อยนะ เขามีงานแต่งเพื่อนฉันเอง แต่ขอเงินติดกระเป๋าสักพันบาทสิแม่ นอกจากไอ้สอนจะเกเรเมาหยำเปไม่ทำงานทำการอะไรแล้ว ในแต่ละวันมันยังไถเงินมารดาที่วัยล่วงเลยกว่าหกสิบปี และมีอาชีพค้าขายเล็กๆน้อยๆในตลาดนัดละแวกบ้าน เอาไปแล้วรีบๆกลับนะอย่าไปมีเรื่องกับใครเขาอีกล่ะไอ้สอนเอ้ยข้าเป็นห่วง ไม่มีคำตอบจากลูกชาย แล้วมันก็กระโดดพลอยลงเรือนไปอย่างรวดเร็วทิ้งแต่ความห่วงใยไว้ข้างหลัง ที่ผู้เป็นมารดาคอยชะเง้อและฟังข่าวลูกชายอย่างใจจดใจจ่อเพื่อให้ลูกกลับบ้านอย่างปลอดภัย เข้ามาเลยไอ้สอน เจ้าภาพเรียกเพื่อนรักเข้าไปนั่งในงานพร้อมเพื่อนๆที่ติดตามไปทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวต่างเข้ามาร่วมวงสนทนาตามประสาเพื่อนรัก หลังพิธีช่วงเช้าผ่านไป แล้วก็เลี้ยงสุรายาเมาอาหารกับแกล้มเต็มโต๊ะ ดื่มกินกันไปจนแดดร่มลมตกก็เมา สันดานเมากับสาเหล้ามันออก ไอ้สอนเห็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นนั่งเล่นหัวกันไปมามีอยู่คนหนึ่งบังเอิญมองมาทางกลุ่มที่ไอ้สอนนั่งอยู่ เท่านั้นแหละไอ้สอนทำตาขวางลุกขึ้นยืนพร้อมกับตบโต๊ะปัง ปากก็ตวาดว่า มึงมองหน้ากูทำไมอยากตายหรือไง มึงรู้หรือเปล่ากูเป็นใคร เพื่อนๆพร้อมกับแขกในงานต่างตกตะลึงพลึงเพลิดในพฤติกรรมของไอ้สอน สร้างความแตกตื่นและตกอกตกใจกับผู้คน จนทำให้วงร่ำสุราแตกฮือ เจ้าบ่าวและญาติญาติพยายามหว่านล้อมไม่ให้มีเรื่องเกรงว่าจะเสียฤกษ์เพราะต่างรู้ถึงพฤติกรรมเพื่อนรักดี ขณะไอเด็กวัยรุ่นเจ้าถิ่นญาติของเจ้าสาวก็ไม่ยอมลดราวาศอกสาดเหล้าในแก้วประชดมาทางไอ้สอน แน่นอนว่างานประจันบานเริ่มต้นขึ้นไอ้สอนไม่ยอมให้เด็กที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมลูบคมมันได้ ในที่สุดมันก็ย่างสามขุมคำรามลั่นเข้าหากลุ่มเด็กวัยรุ่นที่มากันไม่ต่ำกว่าสี่ห้าคนและแล้วศึกตะลุมบอนก็เกิดขึ้นไอ้สอนทั้งเมาและตัวคนเดียวแม้จะมีเพื่อนเข้าไปช่วยสองคนแต่แรงสู้เด็กวัยรุ่นไม่ได้ ในที่สุดมันก็ถูกเด็กซ้อมจนสะบักสะบอมเลือดกบปากคว่ำขมำลงไปนอนบิดตัวงออยู่กับพื้นถนน เด็กวัยรุ่นหัวโจกคว้ามีดาบออกมาเพื่อหวังซ้ำแต่ก็ถูกตำรวจล็อกตัวไว้ได้ ไอ้สอนมันยังฝังแค้นที่ถูกทำร้ายเสียเหลี่ยมนักเลงหัวไม้ เมื่อกลับมาถึงบ้านผู้เป็นมารดาก็ต้มยาสมุนไพรประคบให้ เวลาผ่านไปสองวันไอ้สอนก็หายดีเอ็งอย่าไปมีเรื่องกับใครเขาอีกนะแม่เป็นห่วง ฉันไม่ได้หาเรื่องใครมันมาหาเรื่องฉันเอง ไอ้สอนตอบกลับผู้เป็นมารดาอย่างเดือดดาล ว่าแล้วมันก็ลงเรือนไปแม้เนื้อตัวยังไม่หายช้ำดี ไอ้สอนทางนี้เพื่อนๆที่ตั้งวงกงสุรากันอย่างครึกครื้นมีเหรอไอ้สอนจะพลาด ขณะที่สอนซดเหล้าในแก้วอย่างกระหายตามด้วยกับแกล้มที่เป็นไก่ย่าง สุนัขพันธุ์ไทยจรจัดละแวกนั้นก็เข้ามาสะกิดเพื่อขอกินบ้างด้วยความหิวโหย สะกิดนานเท่าไหร่ไม่รู้ จนไอ้สอนรำคาญ ทันใดนั้นมันก็เอาไม้แหลมเสียบไก่ทิ่มไปที่ตาสุนัขตัวนั้นด้วยความโมโห และด้วยความเจ็บปวดสุนัขเคราะห์ร้ายก็วิ่งหนีไปโดยมีไม้แหลมปักคาอยู่ที่ดวงตาของมันหายไปในโพรงหญ้าโดยที่ไม่มีใครเข้าไปช่วยมันได้ นานวันเข้าคนแถวนั้นที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้าไปดูและช่วยมันออกมาแต่จนแล้วจนรอด มันก็ไม่ออก แต่มีหมออนามัยและมีเพื่อนที่เป็นสัตวแพทย์มาเที่ยวพอดีก็เลยเข้าไปช่วยเหลือ ปรากฏว่าต้องควักตาของมันออก เพราะไม้เสียบลึกจนบอดสนิท ที่สำคัญมันได้รับการช่วยเหลือช้าไป ทำให้แผลเกิดอักเสบ แต่โชคดีที่มันรอดชีวิตมาได้ แต่ก็ต้องเสียตาข้างขวาข้างหนึ่งไปเพราะความเหี้ยมโหดของไอ้สอนแท้ๆแม้เวลาผ่านไปสุนัขตัวนี้ก็ไม่ไปไหนยังคงวนเวียนหาเศษอาหารกินในย่านนั้น ก็เจอเข้ากับไอ้สอนอีก คราวนี้มันเห่ากันโชคด้วยความแค้นเพราะมันจำได้ที่เคยทำร้ายมันจนต้องเสียตาไปข้างหนึ่ง มันออกอาการไม่เป็นมิตรกับไอ้สอน และตรงปรีกระโจนเข้าใส่ ไอ้สอนคว้าไม้ได้ก็วิ่งไล่ตีแต่ไอ้บอดตาเดียวมันกลับกระโจนใส่ ไอ้บอดถูกฟาดอย่างจังร้องเอ๋งเอ๋งแล้ววิ่งจากไป อยู่มาวันหนึ่งไอ้สอนเดินทางออกจากบ้านไปกับเพื่อนกลุ่มเดิม แทบไม่น่าเชื่อ ว่ามันกลับเจอกลุ่มเด็กวัยรุ่นคู่อริที่เคยมีเรื่อง ไอ้สอนรีบปรีเข้าไปหาเรื่องชกต่อยและลงหมัดแรกชกเปรี้ยงไปที่ตาของไอ้เด็กหนุ่มรุ่นน้อง เด็กหนุ่มรุ่นน้องก็แน่เหมือนกันใช้แม่ไม้มวยไทยจระเข้ฟาดหางผัวใหญ่ไปที่กลางกะโหลกของไอ้สอน เมื่อเห็นเพื่อนพลาดท่าไอ้พันก็เข้าตะลุมบอนกับไอ้นักเลงหัวไม้รุ่นน้องและใช้ไม้กระหน่ำตีอย่างสะบักสะบอม และล่าถอยไป หนึ่งเดือนผ่านไป ไอ้สอนนั่งล้อมวงกินเหล้าอยู่กับเพื่อนที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งใกล้บ้าน เปรี้ยง เสียงดังคล้ายปืนมาจากทางไหนไม่ทราบได้ แต่พอสิ้นเสียงปืนปรากฏว่าไอ้สอนต้องนั่งกุมเบ้าตาขวาร้องโอดโอยครวญครางด้วยความเจ็บปวดเลือดสดๆทะลักก่อนจะล้มคว่ำหน้าลงไปกองกับกองกับแกล้มเพื่อนๆนำร่างไอ้สอนที่บาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งในจังหวัดตราด แม้อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้ไม่เลือกสถานที่กาลเวลา เพศวัยคนหรือสัตว์ก็ตามแต่ที่น่าประหลาดใจของเพื่อนๆและผู้เป็นมารดาของไอ้สอนนั่นก็คือทำไมมันถึงโดนลูกหลงเข้าที่เบ้าตาขวา ซึ่งเป็นข้างเดียวกันกับเบ้าตาสุนัขที่มันใช้ไม้แหลมเสียบไก่ย่างทำให้สุนัขเคราะห์ร้ายตัวนั้นตาบอดสนิทไปข้างหนึ่งอย่างน่าเวทนา ไอ้สอนก็เช่นกัน หมอตัดสินใจผ่าตัดเอาดวงตาข้างขวาออกไป แต่เดชะบุญที่มันรอดชีวิตได้ เพราะมันเป็นปืนแก๊ปที่เฉียงเข้าเบ้าตาแล้วแฉลบออกไปทางหัวคิ้ว แต่สิ่งที่ไอ้สอนต้องทนทุกข์ทรมานกลายเป็นคนพิการคือดวงตาขวาบอดสนิท ซึ่งมันก็เสียใจอย่างหนักที่ต้องกลายเป็นคนพิการ แล้วมันก็สำนึกได้โดยตนเองวันนี้แหละกรรมทันตาที่เกิดขึ้นในชีวิต จากนั้นไอ้สอนก็เลิกทำตัวเป็นนักเลงหัวไม้ ทำบุญให้ทานสืบมาแม้จะลบรอยบาปเวรที่เคยสร้างไว้ไม่ได้ แต่อย่างน้อยการสำนึกผิดปรับตนเองและอยู่ในศีลธรรมเชื่อว่าจะช่วยให้กรรมหนักทุเลาลงได้เช่นกัน ทำกรรมอย่างใดไว้ ย่อมได้กรรมนั้น หรือกรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ย่อมตามสนอง รายการสองยามขอขอบคุณ ปารณีคัชพร ในกรรมทันตาของคนสร้างกรรม และขอให้ท่านผู้ติดตามรายการสองยามทุกท่าน ประพฤติปฏิบัติแต่กรรมดีทำตามคำสอนของพุทธองค์ จะได้มีชีวิตอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข โชคดีมีความสุขทุกท่าน และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องดีๆต่อไป สวัสดีครับ